สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ชาวเน็ตตกตะลึงหลังรู้ว่าเธอคนนี้เคยเป็นนางงามมาก่อน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองตัวจริงสำหรับหมูพิมพกา คุณแม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างอึ้งกันหนักมาก เมื่อพิธีกรคนดังอย่างบุ๋มปนัดดา ได้เปิดภาพประวัติศาสตร์นางงาม top three จากเวทีการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปี 1988 ซึ่งปีนั้นกบประภัสราเป็นผู้คว้ามงไปครอง ส่วนรองอันดับหนึ่งได้แก่เบกกี้ริสา พิธีกรคนล่าสุดเวที MUT 2020 ส่วนรองอันดับสองที่พีคสุดๆ เพราะหลายคนอาจไม่รู้ว่าหมูพิมพกาเป็นหนึ่งในนางงาม บนเวที Miss Thailand World ซึ่งงานนี้แฟนๆ หลายคนต่างตกตะลึงกันยกใหญ่ เพราะเพิ่งรู้ว่าแม่หมูมาจากเวทีการประกวด แถมยังอึ้งในความสวยของแม่ที่ปัจจุบันก็ยังคงสวยไม่สร่างนั่นเอง